ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ เพิ่มบัญชียาหลักแห่งชาติ หก รายการ เพิ่มคุณภาพการรักษาสิทธิบัตรทอง บอร์ดสปสช.อนุมัติยา หก รายการ ให้เป็นประเภทและขอบเขตบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือบัตรทอง สามสิบ บาท ได้แก่ เพิ่มยาวัณโรค ตามแนวทางองค์การอนามัยโลก สอง รายการ ยาพรีโตมานิด ใช้รักษาวัณโรคดื้อยาหลายขนาน ประสิทธิภาพดีปลอดภัยใช้เวลารักษาสั้นลง ยาไอโซไนแอซิดบวกไรฟาแพนทีน ใช้รักษาวัณโรคระยะแฝง ประสิทธิภาพดีใช้เวลารักษาน้อยลง อีก สี่ รายการขยายข้อบ่งใช้ให้ครอบคลุมมากขึ้น ยาโซฟอสบูเวียบวกเวลปาทาตเวีย และยาไรบาวิริน สำหรับรักษาโรคไวรัสตับอักเสบซีเรื้อรังทุกสายพันธุ์ในผู้มีน้ำหนักมากกว่า สามสิบ กิโลกรัม และผู้ที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาครั้งแรก ยาเซฟตาซิดีมบวกเอวิแบคแตม ใช้รักษาการติดเชื้อในผู้ป่วยที่ไม่สามารถใช้ยาโคลิสติน ยาริทักซิแมบ สำหรับโรคหลอดเลือดอักเสบแองคา กลุ่มอาการโปรตีนรั่วในปัสสาวะไม่ทราบสาเหตุ โรคหน่วยไตอักเสบ โรคลูปัสหรือ เอส แอล อี โรคผิวหนังและกล้ามเนื้ออักเสบ โรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนอนฮอดกิน ขอบคุณข้อมูลจากเพจไทยคู่ฟ้า